ร้านจำหน่ายเคมีภัณฑ์ภาคเหนือยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีเกษตรกรนำสารเคมีต้องห้ามมาคืนร้านค้า ขณะที่เกษตรกรบางส่วนก็เลิกใช้สารเคมีพาราควอตคลอไพริฟอสแล้วก็หันมาใช้สารทดแทน แต่ก็พบว่ามีราคาแพงและกำจัดศัตรูพืชไม่ได้ดีเท่าเดิมครับ เกษตรกรในตำบลสระแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรเตรียมทำนาปลูกข้าวในที่ดิน สิบเจ็ด ไร่โดยประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมให้ผู้ครอบครองพาราควอตและคลอไพริฟอสนำส่งคืนผู้ขายภายในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทำให้ต้องหันไปใช้สารเคมีตัวอื่นทดแทนที่มีราคาสูง แต่ว่าใช้ได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรครับ
อื่นอย่างไกลโฟซิเนตเนี่ยลิตรละสองร้อยกว่าบาท พาราควอตลิตรละร้อยกว่าบาท และไกลโฟซิเนตอัตราการใช้ก็ มากกว่าพาราควอต หนึ่งเท่า สมมุติว่าพาราควอตเนี่ยใช้ น้ำสองร้อยลิตรใช้ยาหนึ่งลิตรถ้าเป็นพวกไกลโฟซิเนตหรือไกลโฟเฟตก็ต้องมีถึงสองลิตร เนี่ยเพิ่มขึ้น
แล้วราคาก็
แพงกว่า
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวลงไปพื้นที่นะครับไปตรวจสอบตามร้านต่างๆก็พบว่ายังไม่มีเกษตรกรนำสารเคมีต้องห้ามมาคืนให้กับร้านค้าแต่อย่างใด นายณรงค์ชัยตุงคสมิทธเจ้าของร้านจำหน่ายเคมีภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการเกษตรในจังหวัดนครสวรรค์บอกว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันยังไม่เคยมีเกษตรกรนำสารเคมีดังกล่าวมาคืนแม้แต่คนเดียวอาจจะเป็นด้วยสองปัจจัยนะครับก็คือเกษตรกรที่เคยซื้อสารเคมีต้องห้าม อาจจะนำไปใช้จนหมดจึงไม่สามารถที่จะนำมาคืนได้และเกษตรกรที่ครอบครองสารเคมีต้องห้ามไม่ประสงค์จะนำมาคืนเนื่องจากซื้อไปก่อนที่ทางภาครัฐจะแบนสารเคมีครับ
คือเกษตรกรที่นำพาราควอตมาคืนนะครับ หรือเอาคลอไพริฟอสมาคืนเนี่ยยังไม่มีสักรายเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าจะไม่มีใครนำมาคืนครับ เพราะว่านำมาคืนเนี่ยกฎหมายบังคับให้มาคืนโดยที่ไม่มีการจ่ายเงินชดเชยให้เขาเลยเนี่ย อืมก็โดยส่วนตัวคิดว่าไม่เป็นธรรม แล้วก็เป็นกฎหมายที่ นำมาใช้จริงเนี่ยไม่ได้
และเมื่อไปถามกับชาวนาในพื้นที่นครสวรรค์นะครับก็บอกว่าสารเคมีต้องห้ามที่ยังเหลืออยู่จะไม่นำไปคืนให้กับร้านค้าเนื่องจากว่าซื้อมาด้วยเงินของตัวเองแต่เวลานำสารเคมีไปคืนกลับไม่ได้รับเงินคืนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้สารเคมีที่มีอยู่ต่อไปจนหมดครับ